ขาประจำครับมันแซ่บไปเรื่อยๆละ คันว่าเนื้อมันแซ่บแล้วไหม
ครับผม
โอ้นั่นเลยครับ
ฮะ
โอ้นั่นบ่
เออ แต่เราผ่านมาพอดีเราเห็น มีอย่างน้อย
ที่อื่นไม่มีนะครับเนาะ
ได้บาทครับ
สามีนั่น มะพร้าวแห้งแต่ว่าช่วงหลังมาผมเลยบ่ทันได้เฮ็ด หลายอยู่เด้
อืม
ทั้งหัวมันหลุดมันหยังก็มี
โอ้ อันนี้เพ่นสีนะเพ่นสี อันนี้พ่นสีไหม
แม่นครับ อันพ่นสีก็มีแต่ว่า ครับนี่ล่ะ เฮ็ดนำกันครับ
เรียนมาใส่สูตร
สูตรนี้ คิดเอา <laughs> อะไร อ๋อ
เออ
แม่นครับโหไม่ทุกมื้อเลยสิ พอดี ไปเห็นแบบ มันหล่นนะครับแบบ ก็เลยคิดว่าเอามาเฮ็ดต่อลองเบิ่ง ครับก็เลยลองเอามาเฮ็ดเป็นต่อแล้วก็พ่นสีมาเป็นต่อเงินต่อทองให้ร้านครับ ดีกว่าทิ้งไว้นะครับให้มันแบบ เอามาเป็นประโยชน์แบบว่า เฮ็ดหยังได้ให้มันสร้างสรรค์ได้นะครับเลยเอามาเฮ็ดเป็นต่อครับผม ก็ประมาณได้เกือบปีแล้วล่ะครับก็หลายอยู่บ่ทันได้เฮ็ดก็มีหลาย แบบเก็บมาครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆว่างก็เฮ็ดไปครับ อันความเชื่อก็ เห็นเพิ่นว่าเป็นต่อครับต่อเงินต่อทองต่อโชคต่อลาภพอแบบ ให้ลูกค้าผ่านไปผ่านมาเพิ่นเข้ามาซื้อของนะครับ
แล้วห้างนกเหรอครับห้างนกยังไง
หางนกนี่พอดีต้นไม้มันล้มไหมครับ เพิ่นก็เลยเห็นว่าหางนก นกกระจอกนกจอกฟ้า ครับเพิ่นก็เลยเอิ้นไปเอาไหมครับพอมาห้อยให้ลูกค้าเบิ่งมันของหายากไหมครับ แบบบ่ได้ไปเก็บจากต้นไม้เลย คือมันหักมาก็เลยเอามาห้อยครับ
เพื่อความสวยงามบ่
แม่น ความสวยงามครับ แล้วก็ให้ลูกหลานเบิ่ง มันหายากแล้วนะครับ สะออนครับ เพิ่นขอซื้อขอหยังพุ้นล่ะ ผมก็เลยว่าบ่ขาย คือเก็บไว้ถ้าให้คนมาเบิ่งแวะชมนะครับ
มีส่วนเสริมการขายเฮาบ่นี่
ก็มีครับ มีครับ มาห้อยก็โอเคอยู่ครับ พอดีคนบางคนเพิ่นผ่านไปเพิ่นเห็นเพิ่นก็แวะมา มาเบิ่งรังนกจั่งซี้เพิ่นก็ซื้อไปนำนะครับ ซื้อกับข้าวครับ ตอนนี้ยอดขายก็อยู่ประมาณ 90% อยู่ครับ ครับ
ขายดีย้อนห้อยต่อห้อยรังนก
แม่นครับ <laughs> แต่เทิงรสชาตินำครับ